เอาเลยครับอินเตอร์เนชั่นแนลฟุตบอลไออินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปียนครับครับอีกคู่หนึ่งที่น่าจับตามองครับกันเลวมาดลิกราชันชุดข,ขาวครับเจอกับสิงห์บูลเชลซีนั่นเองครับเชลซีเพิ่งชนะในรายการนี้ชนะลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูะต่อโซนครับแจ็คเก,ก็ตตทคิวส่วนมาดลิกไม่ได้ดูครับเท้าเกินไปตื่นไม่ทันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กเวซีเคอีกรอบนะครับผมวันนี้เราจะรับหน้าที่บรรยายเกมคู่นี้กันนะฮะ ก็อย่างที่รู้ๆกันัะมาลิกปีนีิสเสริมทัพแก่งมากๆครับได้อาวาโรโมราต้ามาตัวเดียวเหมือนคุ้มเหมือนคุ้มจะคุ้มแล้วนะนะครับผมแล้วก็เชลซีมี2ตัวนั่นเองก็คือเอ่ากอนเต้แล้วก็เบิชี่นะครับผมก็เป็นกองกลางแล้วก็กองหน้าสุดยอดของทีม อย่างทีมเอ่อเดี๋ยววะเลสเตอร์ซิตี้กันเต้แล้วอีกมาชิยี่นี่มาจากโอลิมปิกมักเซย์ป่ะไม่ใช่น่าจะเป็นมักเซย์ ช่างมันเถอะครับก็เข้ามาดูในเกมดูเกมดีกว่าครับผมก็น่าจะชุดใหญ่กันเลยทีเดียวเชลสำหรับในเกมนะครับผมก็ต้องจับตาดูครับว่าเชลซีนี่จะเหนียวพอรถบัสพอให้มามริดเจาะไม่ได้หรือเปล่าครับต้องมาดูกันนะครับผมนี่โทนี่โครนครับเบอร์แปดมิด เอาครับมาลีป็นฝ่ายเขีย,ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับจ่ายมาที่ลูกา้าโมนิคานี่รับอีกรอบหน,นึ่งนะครับผมก็วันนี้ไม่เคยสบายเท่าไหร่ครับปวดหัวลวนลวนนิดหน่อยก็ต้องตื่นมาทำครับมันคืองานอดิเรก <c oughs> ที่เราชอบครับการพากและการเล่นจังหวะนี้ครับคาร์บัท้าวแย่ง บอลจากเบรโดส่งให้เปเป้เปเป้มาที่กาลาเบลซึ่งคาบเทาก็มาลิกนี้ก็มีผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ครับหน้าครับแก้วเต็มที่เยอะชิปหายซูเปอร์สตาร์นะฮะก็คุยกับเพื่อนก็โบลันดองนี่ก็โรนันโดแน่นอนปีนี้นะครับ พาโปรตุเกสได้แชมป์ยูโร2016ซึ่งทอมิซีได้พาอาเจนต้าไได้แชมป์นี่ก็อาจจะมีลุ้นเหมือนกันครับนะเลายหลายคนครับเป็นผู้เล่นติดผู้เล่นยอดเยี่ยมทุกปีครับในข่าวว่าจะมีเปเป้ติดผู้เล่นยอดเยี่ยมอยู่ในผมก็ทุกปีก็จะมีผู้เล่นมาริกติดทีมเบสทีมเวอร์เบสเวอร์เบส อ่าตอนนี้บอลอยู่ที่ฟาเบกัสมาดูเกมครับฟาเบกัสโดนเปเป้แย่งบอลอยู่ที่เจมโรดิเกตโทนี่ครอสครอสของบอลจ่ายแรงเกินไปครับโรนโดเก็บบอลไม่ได้สำหรับเจมหรือฮามเมสโรดิเกตนะครับผมก็มีข่าวกับหลายสโมสรไม่แมนซิตี้กร์แมนเชสเตอร์เนี่ยแต่ว่าจะซื้อกับเป็นยังไงดีคริสตอเนลโรนัลโดูโรโดเลี้ยงจี้เข้าไปโรนัลดูยิงยัดไปแต่บาเกินไปโซโลติโวคู่ตัวคู่ตัวแต่บอลยาวขึ้นหน้ามา แต่ก็มงไม่ถึงครับดีโกคอตตาครับเจอรามอสมงสวนไปแต่ก็เล่นมากครับกัมพูชาอาซาสปีดบอลครับหนีเลยครับฝ่ายริมเส้นครับเอเดนเอเดนอาซาอาซาล็อกหนึ่งเจว่าคอสมาครับโอ้โหแต่ก็ตรงตัวเคเลอร์นาบาัสบอลอยู่ที่วิลเลียมอาซาอีกทีหนึ่งโอ้โหโดนเข้าสองครับแต่อาซาก็แย่งกลับมาได้เอเดนอาซาอาซา อาซายังยังเล่นอยู่อาซามาชิโกนติตาเกลี่เคฮิวจ่าให้ออจอยเทอร์ลี่เลวิเออรมาติดเทอร์ลี่ครั้งหนึ่งเทอร์ลี่คลองบอลจ่ายให้มาติดเบิร์นให้ฟาเบกัสมาติดอีกทีหนึ่งมาทางวิลเลียมวิลเลียมคลองบอลยังพาไปเองวิลเลียมคืนมาที่จอห์นเชอร์ลี่วิลเลียมมาที่มาติดฟาวเปล็กัส ล็อกดูสวยครับแล้วก็จ่ายมาวินเลียมจะเบิ้ลยาวก็ไม่ถึงครับเป๊ะๆต้องมาตั้งกันใหม่ครับสำหรับมาร์ติทีมหนึ่งที่ลุนแชมป์ฤดูกาลหน้าแต่จังหวะนี้ครับบอลที่อ้าวกระแทกไปฟาวเข้าไปสำหรับวินเลียมฟาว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 ก็ยังปีนี้ก็ยังไงที่เป็นโรนัลโดครับได้บาลันดองเบสออฟเดอะเยียร์ ผู้เล่น Player Best of the Year อะไรประมาณนี้ก็สุดยอดเป็นเลยได้สองแชมป์โทฟี่ใหญ่ๆครับยูฟ okay, ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูลูมิซซี่ก็ได้แชมป์ลีกแต่บอลโทฟี่ใหญ,ใหญ่นี้ไม่ได้ครับ okay, ก็น่าสนใจครับฟีฟ่าสิบเจ็ดครับสแต็ก95ครับมิซซี่ก็95ครับเก่งพอๆกันนะครับแต่เก่งคนละแบบ จังหวะนี้ถึงอาซาอาซาให้กับดีกโกคอตา้าคอตา้าของบอลแต่ก็เจอลามมสแย่งกสำหรับเอเดนอาซารู้สึกจะจัด89ตกเหลือ87ผมนี่งเลยถ้ามันเป็นจริงๆนะเห็นข่าวเห็นไม่ใช่ข่าวดิเห็นในคลิปใน y o YouTube ลงกันเยอะแยะครับสเปคของนักเตะดังๆครับปีหน้าครับกะเจอกันครับสำหรับปี2017ครับคิฟฟ่า2017เราก็มีแน่นอนนี่ผมต้องทำแน่นอนครับ หวะน,นี้ลุนโดคืนให้เปเป้แล้วก็เบินมาที่แต่โดนนิโกโคาตาแต่ลุนโดยังเก็บบอลได้คิสียโนลุนโดนให้กับโมดิโมดิแฮมมาคาบเท่ามาทางเจมโรดิเกตเจมยังคลองบอลเจมยังคล้องบอลเอาไว้เอ๊กาเส์เ,เบลจจอยมาที่เปเป้ปมาเซโลให้กับลูนาโด าทางลูกก็โมดิโมดิจ่ายเลี้ยนๆมาที่คาเลนเบนเซมาชิงให้กับกาเรตเบลยิงเรียบร้อยครับกู <c oughs> โอโ้โหกาเรตเบลลุ่งนี้เ <c oughs> บอบอลที่เริ่มที่โมดิเ <c oughs> บิลมาเ <c oughs> บนเซมาแล้วก็หนึ่งหนึ่งเลยครับปั่นไซก้อยครับแต่มันติดไซมากก็บอลพุ่งเข้าเสาแรกก็หมดสิทธิท์เซเวนทีโบคูจวและเกมนี้เหมือนจะถลุ่ม ใส่เชลซีอีกข้างเดียวหรือเปล่าสำหรับมัดมาดูกันครับการเตะเบลยิงนาทีที่34ครับเอาเลยครับจังหวะนี้ครับอ้าวอาซา,ามเล่นอะไรกับคอตต้าบอลชีกเก้เคหิวจ่ายให้มาติดมาติดเบย,ย้ให้เคหิวว่าจะตื่นมาดูสัก3-4มส่คู่ฟุตบอล ตายก็ตื่นมาไม่ไหวอ่ะเช้าเกินตื่นทันเชลซีพอดีครับสำหรับฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนครับจะเป็นอินเตอร์เนชั่นแนลฟุตบอลคัพตลอดเลยตายละโอ้ยชิงกันจังหวะนี้ไม่ดีเอฟเคไออิวานิทไม่ทันครับโรนโดชุ่มบอลให้กับโรนโรโนัโดเจมโรดิกัต โลดิเกตคอร์บอลมาถึงคาร์บอเชอรคองบอลครับยังไปเองคาร์บอเชานี่เหมือนจะไม่ได้เล่นยูโรกับเขาเลยหรือเปล่านะครับฝั่งนั้นน่าจะเป็นจวนฟานครับที่เป็นนักเตะแบ็กตัวจริงจะว่นี้อีวานวิดคอร์มาดิโกคอต้ามงไม่ได้ครับต้องชมเป้ปให้ที่มงสกัดออกหลังไปก่อนนี่ครับกาเรลเบลชุดหนึ่งครับเป็นลูก เป็นเขาเรียกว่ายิงเข้าเลยครับเออเป็นลูกที่ทำประตูเลยนะฮะสำหรับกาเล่เบลครับโอกาสน้อยแต่ว่าชัวร์ครับมาดูจังหวะคอจังหวะนี้ของเชดฟาเบกัสเครับฟาเบกัสฟาเบกัสคอสมาครับมงได้เอฟวิลเลียมตอนนี้อาซาไปแก้บอลเอเดนอาซายังไปอยู่อาซาให้กับวิลเลียม วิลเลียมคืนมาที่กิลลี่คิวยวนไอฟโอ้โหบอลเร็วมากโอเคฮิวก็จ่ายให้ฟาเบกัสก็ไม่ถึงก็ติดกาเรตเบลบอลที่คริสโนโนโรนัลโดจ่ายให้กาเรตเบลเบลยังพาบอลไปเองเบลต้องคอสคืนหลังมาทางเปเป้เปเป้ให้กับรามอสสกิโอรามอสเป็นนักเตะกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติสเปนครับแต่ผลงานในทีมชาตินี้รู้สึกว่าไม่เข้าตากรรมการเท่าไหร่ครับผม ไม่ค่อยถูกเข้าตาเหมือนบอลลีกฮะได้แชมป์มาเยอะแลนะ้วไงสองทีมชาติสเปนก็ครึ่งแรกหมดไปอย่างไม่มีอะไรครับยิงกันน้อยครับส่วนมากจะเน้นกันคลองบอลแต่เรามาชมกันครึ่งหลังกันเลยดีกว่านี่ครับผมครึ่งแรกครับเรียมาริกนำเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับต้องขยับผู้เล่นแดนกลางครับเอาเนมิยามาติดพักครับแล้วเอาอันกุลูก,กอนเตลงมาครับผม ผู้เล่นใหม่ของเชลซีของจริงนี่ยังไม่เห็นหน้ากอนเต้ใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดเลยนะครับผมแต่ในเกมนี้เปลี่ยนข้าเปลี่ยนข้าเปลี่ยนข้าตลอดนะฮะต้องมาดูกันเช่นเดียวกับบาชูยี่ครับที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงเต็มปูแมนเท่าไหร่ครับส่วนมากก็จะลง20นาทีสุดท้ายอาจจะจังหวะนี้เบิร์นมาทางเกตีคิวคอสมาไม่ถึงดีโก้เขต้าสิกอนเตเก็บบอลอยู่แถวสองก่อนยังไงอันอะไรกูลองคอยนี่ คอนเต้คอนเต้ไหลมาถึงอาซายิงไปก็ติดบล็อกลามอนและบอลไปแล้วเข้ามือของทางเคเลอร์นัมบาเต่บอลยาขึ้นมาเบนเซม่ามงเช็ดมาทางฮาเมสโรดิเก็ตค่ะโทนี่ครอสฮาเมสลูก้ามาดิดถ่ายมาทางกาดิเบลอดีตผู้เล่นท็อตแนมฮอสเปอร์ทั้งคู่นะครับสำหรับคนนี้สองคนนี้ท่างลูก้ามาดิดแล้วก็กาดิเบล รามมอสทำโผล่ขึ้นสูงครับคอร์ดมาฟังเป็นฝั่งบ้างมาทางมาเซโลมาเซโลยังคลองบอลจ่ายมาที่เจมเจมมาถึงโอ้โหตอนนี้ชิงมาถึงเออเบนเซม่านะฮะเบนเซม่ายังคลองบอลต้องโยกมาทางมาเซโลโชนี่โคสจ่ายมาที่คริสเตโนูโรนาโดโรนาโดยังล็อกไปเอง,งแ,ตแต่แต่บอลยาวไปฟาบิกาต้องเคลียร์บอลออกขึ้นหน้าไปก่อน,นะครับเป็นออก ออกข้างก็เป็นลูกชุ่มของมัดริดลาชันพิทขาวเลี้ยมัดริดเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวสุดๆครับสำหรับฤดูการ์น้าในบอลยูฟ่านี่จะเก็บแชมป์ที่12ได้หรือเปล่าครับบิ๊กเอียร์ช่วยบิ๊กเอียร์เราจะฮามเมสเลี้ยงมายิงไปติดบล็อกเอาถึงบอลที่กาเลตเบลกาเลตเบลจะไปยิงเองครับแต่ติดโอ้แต่ตอนนี้ลูก้ามัดริทยิงตรงตัวของ อ้าอวกูตัวกูตัวต้งเตะบอลขึ้นยาขึ้นหน้ามาดิโกโค้คอต้ามงให้กับเอเน,นอาซาอาซาไหลมาให้คอตา้าโอ้โหคอตา้ายังได้บอลหิ้วเสียบอลเลยครับคอตา้าบอลอยู่ที่เปเป้ให้คาร์บ,บาท้าอย่างคลองบอลครับสำหรับผู้เล่นคนนีเ้เซเกลลามอสมาที่คาร์บ,บาท้าคาร์บ,บาท้าไหลามา นแกนร่างอยู่ที่เปเป้เปเป้เปให้กับมาเซลโร่มาเซลโร่ชิงถึงโรนโดโรนโด,โด,โด,โดโคืนโทนี่โครสกลับมาถึงเปเป้โทนี่โครสอีกทีหนึ่งห็งนของบอลเป็นนักเตะเยอรมันที่เล่นได้ดีจากมาจากแก้ย้ำจากทีมไบเยนนะไบเยนวิลนิกน่าจะอย่างนั้นดีไม่พอสำหรับทีมน,นะครับผมอาา้าวชิงกันจังหวะนี้ยิงโอ้โหเกือบเข้าครับเพืสำหรับ เจมโรดิเก็ตหรืหอฮามมโลดิเก็ตนั่นเองชิงกันไปชิงกันายิงกดด้วยซ้ายครับนิดเดียวก็ถ้าบอลกดลงมานิดหนึ่งก็เรียบร้อยหมดสิทธิ์เซฟเลยซิโบคูตัวกูตัวเตะโตเตะลูกเริ่มเล่นเตะบอลยางขึ้นมาวันนี้ลุนล้วนหน่อยไม่รู้เป็นไรก็ไม่รู้ทั้งผ่อนน้อยช่วงนี้งานเยอะครับซ้อมบอล นง่ายๆซ้อมสองวันแต่เต็มใส่เต็มทุกวันอ่าตอนเราจะเข้ามาดูเกมดีกว่าผ่านก็ไม่ผ่านกวนใต้ครับสหรัติจลิเบลบอลที่เป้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 ไหลมาที่เบลให้คาร์บัตช์จะอ่านผิดก็ขออภัยนะสมชื่อนักเตะบางคนครับที่ไม่ค่อยคุ้นโอหคุณตาเท่าไหร่ครับแต่คอร์ทมาจงหวะนี้ไม่ถึงเบซม่นิโกโลกกอนเต นิโกโลนิโกโลกอนเต้เหรอแล้วก็คอนเน่ซะหบอกแมหมหิวเลยขนมกอนเต้ e, จ่ายมาที่เดฟเดฟยกมาทางเปโดเปโดรู้จักนหน้าครับย้ายมาใส่เบอร์สิบเอ็ดเฟโดยังไปเองเปโดเป็นนักเตะบาเซโล่าอีกคนนึงครับที่อยู่ในสนามนี้ครับคาไมานับ ปาเบกัตนะครับผมคนที่ระเจอหน้ากับมาริดหลายรอบแล้วครับแล้วก็ทําประตูกับมาริดหลายลูกแล้วมั่งนะข้อมูลไม่แน่ใจครับแต่ก็เป็นซูเปอร์ซับที่ดีสําหรับบาร์ซ่าครับสำหรับเชลซีครับดูการทีลวครับยิงไปไม่ถึง10ประตูครับถึง5หรือเปล่ายังไม่แน่ใจครับแต่ลูกแรกที่ได้ลงสนามก็ยิงเลยครับคอรมาถึงโอ้โหคอต้าครับไกลเกินไปที่จะมงครับ แล้วก็เบาเกินไปครับไม่มีสิทธิ์ทำประตูครับเคลล์นาบาดยังถือบอลเดินไปเดินมาแล้วก็เตะบอลฝั่งทางด้านซ้ายมือของนักเตะแต่ตอนนี้เอเดนอาซาย,ยังคลองบอลอาซาอาซาย,ยังคลองบอลอาซามาที่กันเต้กันเต้ยังไปเองไหลามาที่โอ้โหจะชิงให้กับเอเดนอาซาอีกทีหนึ่ง ก็ไม่ได้ครับแล้วก็ทำฟาวน์เป็นผู้เล่นเชลซีจะหมดสิทธิ์ที่จะตีเสมอหรือเปล่าแล้วก็เอาอิสโก้ครับมาแทนโทนี่โค้ดและบาชูยี่ครับมาแทนดิเอโก้คอร์ต้าตำแหน่งแทนตำแหน่งเลยครับสำหรับทีมนี้นี่นักเตะชาวเออเบลเยียมคนนี้ครับ เพิ่งซื้อมาฤดูกาลนี้เลยเป็นนักเตะคนแรกครับที่เสริมทัพโดยโดยคุณซื้อเลือดร้อนคุณซื้อใหม่ของเชลซีลซนักเตะซือกันเตะนี่แล้วก็เอเดนอาซาเหมือนจะโดนเปลี่ยนครับเอาออสการ์ลงมาครับเปลี่ยนอาซาครับนาทีที่82ครับเราจะไม่ได้เห็นอาซาโลดแล่นในืนหญ้าน,นี้อีกแล้วจะเป็นออสการ์แทนนะครับผม นี่ครับออสการผู้เล่นหมายเลข8สืบทอดตำนานแฟงรง์รมป์ต <R> นครับผมจะสืบทอดได้นานแค่ไหนมาดูกันครับยุคใหม่ของเชลซีกำลังจะเริ่มขึ้นในยุคข,ของยุคใหม่ของเชลซีจะเริ่มขึ้นในยุคข,ของอันโตนิโอคอนเต้แล้วก็ยุคที่จะทำดีกว่าทุกคน<ส>หรือเ<ส>ปล่าครับสำหรับกุนซือหน้าใหม่<ส>เลือด<ส>ใหม่<ส>ครับสำหรับซีดาน คุณซื้อของเลี้ยวมาดลิดอาจจะจังหวะนี้เบิ้ลมาถึงบาชูยี่บาชูยี่ขอดบอลยาวมาครับมงสกัดออกไปลามอสบาชูยี่มงมาไปดูโอ,โ,โอ้โหเก็บบอลก่อนจะได้พูนรีบยิงไปไหนเรื่อยๆนาบาสก็ยังคลองบอลดึงเวลาไปเรื่อยครับเวลาผูร้รักษาประตูในเกมนี้สามารถคลองบอลได้ประมาณเจ็ดวิครับแดกเวลาในเกมได้ประมาณสัก สองนาทีกว่าๆแม่เจ้าโคตรนอนคาซิลลูใครอะนาเอามิคฟิลตัวรับของเลอเมลิดมาแต่จำชื่อไม่ได้อ่านก็ไม่ออกภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งถ้านคาราบาทาวผิดขออภัยพระเจ๊ะขอโทษจ้าขอโทษนะสีดาแอมสอร y ี่จะกรจี้หัวใจ มาอะจังหวะน,นี้เกวนต้าทุ่มบอลมาให้กับเชลลี่กระเบิลขึ้นเดฟอีกทีนึงโอ้จะเดฟหรือเกวนต้างงไปหมดแล้วตอนนี้เอาบอลอยู่ที่แกรี่คีฮิลเติมขึ้นหน้ามาจะยกให้ถึงกอนเต้ก็ไม่ได้ครับบอลเคอร์เ,เต้เอแอคเลตของมาดริดโรนัลโดวันนี้ก็ยังไม่ทำประตูก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับลาชันชิต卡尔เรียมาดริดชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์จากคนทำประตูกาเรตเบลในนาทีที่ 34หรือ43ไม่แน่จ็ไปดูกันเอาเองนะครับผมสำหรับเชลซีครับก็เป็นอีกทีมทีมบรีกที่ลุ้นแชมป์ปีหน้าครับสำหรับมานลีดครับขอให้ลอนโดได้บอลดังครับแต่ชอบบาซ่าห์เข้มซี่กว่าลอนโดแต่รู้สึกอย่างนี้ลอนโดแม่งมาแรงกว่าก็นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสหรับช่องกล้วยจีเซครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วก็กดซับสไครต์ใครกดซับก็แชร์ไปให้เพื่อน นะครับแชร์วิดีโอที่สนุกที่สุดในชแลนลเนี่ยให้เพื่อนดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบขอบคุณที่ติดตามนะครับผมแล้็ขอบคุณมากๆนะครับถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับโอ้โหคุณไม่ข้อซึ้งกลับไปละฝากไว้แค่นี้แหละจุ๊บๆบล้วบายขอบคุณครับ